โอเคเอาเลยครับสวัสดีผู้ชมนะครับมาอยู่กับมิสเตอร์ reetie นะครับในอยู่อยู่ในช่วงอ่ารีวิวของนะครับผมว่าจะเปลี่ยนชื่อรายการแต่ว่าตอนนี้ไม่แน่ใจว่าจะเอาชื่ออะไรดีนะครับตอนนี้ก็เอาชื่อรีวิวของไปก่อนนะครับโอเควันนี้ผมก็จะมารีวิว pub นะครับรีวิวอ่า pub backpack นะครับผมกระเป๋าเลเวลสามนั่นเองนะครับกระเป๋าอันนี้ผมได้มาในราคา เท่าไหร่วะแป๊บหนึ่งนี่ครับขอเช็คแป๊บหนึ่ง ผมได้มาในราคาสามสิบดอลลาร์นะครับประมาณนะครับโดยประมาณสามสิบดอลลาร์นะครับสำหรับกระเป๋าชนิดนี้นะครับซึ่ง ผมเคยรีวิวกระเป๋าเลเวลสามนะครับผมไม่แน่ใจว่ามันใหญ่กว่าอันนี้แค่ไหนนะครับเดี๋ยวผมเอามาโชว์นะครับกระเป๋าเลเวลสามนะครับมาเทียบกัน แค่นี้นะครับนี่ก็จะเป็นกระเป๋าเลเวลสามนะครับสีมันค่อนข้างที่จะจางๆนิดนึงนะครับเพราะเพราะว่าผ่านการใช้งานมาโคตรเยอะนะครับเป็นกระเป๋าที่จุได้โคตรพ่อโคตรแม่แบบเยอะมากๆนะครับ เป็นกระเป๋าที่ใช้ได้อยู่นะครับว่าจะซื้อใหม่นะครับเป็นอีกสีหนึ่งที่มันเป็นสีแบบเขาเรียกอะไรครับสีอ่า ที่มันดูแบบมืดๆกว่านี้นิดนึงนะครับเป็นสีเทาๆนะครับจริงๆกระเป๋าอันนี้ผมสั่งเป็นสีเทานะครับแต่ว่าเขาให้สีเขียวผมมานะครับด้วยความที่ว่าไม่มีนะครับก็สีเขียวก็ได้ คือผมก็จริงๆก็ไม่ได้อยากได้สีนั้นนะเพราะว่าเบื่อแล้วอะเบื่อแบบสีแทนนะครับก็เลยเอาสีนี้นะครับความใหญ่ระหว่างแป๊บหนึ่งนะครับความใหญ่ระหว่างสองอันนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ เพราะหน้านี่จะต่างกันนะครับ ต่างกันเยอะเลยแหละนะอันนี้เล็กกว่านะครับอันนี้ใหญ่กว่านะครับผมไม่มีกระเป๋าเลเวลสองนะครับซึ่ง ถ้ามีคนอยากให้ผมรีวิวกระเป๋าเลเวลสองนะครับเดี๋ยวผมจะไปหาดูให้นะครับเลเวลสอง ถามว่าถ้าถามว่ากระเป๋านี้ มีความเหมือนในเกมไหมผมตอบได้เลยว่า ไม่เหมือน เพราะว่าในเกมจริงๆนะครับเดี๋ยวผมจะโชว์รูปสักแป๊บหนึ่งให้ดูแล้วกันว่ามันจริงทรงมันเป็นยังไงนะครับถามว่ามันมีทรงที่เหมือนไหมมันมีแต่ว่ามันใหญ่เกินไปผมอยากได้เล็กๆนะครับเอาไว้ใช้แบบว่า แบบนะแบบเล็กๆอ่ะไม่อยากได้ใหญ่ๆนะครับอยากได้เล็กๆนะครับ โอเคเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูนะครับว่ากระเป๋าจริงๆในเกมมันเป็นยังไง เฮ้ย เฮ้ย พอดีดีดนิ้วเขาเรียกนิ้วลื่นนะครับมันดีดไม่ดังนะครับโอเคก็ทรงประมาณเมื่อตะกี้นะครับที่ผมขึ้นรูปให้ดูนะครับโอเคนี่ก็จะเป็นกระเป๋าสีเขียวนะครับจริงๆอยากได้สีสีเทาแหละแต่ว่าก็ไม่เป็นไรถามว่าเนื้อผ้าดีไหมเนื้อผ้า ดีครับค่อนข้างที่จะดี เอ่อถามว่าดีพอๆกับกระเป๋าสามไหมผมว่าไม่ว่ะอันนี้น่าจะบางกว่านิดนึงนะครับ บางกว่านะครับแต่ว่าราคาก็เกือบพอๆกันนะครับว่ากระเป๋าแค่นี้เพิ่มอีกแค่ห้าห้าดอลลาร์ก็ได้กระเป๋าใหญ่แล้วนะครับ นะครับด้านในด้านในเป็นเอ่อกันน้ำนะครับด้านในผมใส่ของไว้เล็กน้อยนะครับเป็นของส่วนตัวนะครับ โอเคด้านในเป็นแบบผ้ากันน้ำนะครับถามว่ามันกันได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับผมว่า กันเปล่าวะผมไม่แน่ใจวะเชี่ยกันเปล่าวะ อืมอาจจะกันนะครับ น่าจะกันนะครับ กับผ้านี้นะครับ กันน้ำได้นิดหน่อยนะครับ คิดว่านะครับเอ่อแล้วก็ช่องใส่นะครับ มีไม่เยอะนะครับ มีช่องตรงนี้ ตรงนี้ใส่หนังสือได้นะครับ ใส่น่าจะ iPhone iPad แท็บเล็ตนะครับ ใส่ได้นะครับ ด้านหลังไม่มีอะไรนะครับ โลโก้ด้านหน้า เดี๋ยวนะครับ ผมปิดซิปก่อน โอเค นี่นะครับ โลโก้ด้านหน้า มันไม่สามารถเอาออกได้นะครับ เป็นแบบติดออกมาสำหรับใครที่ไม่ชอบก็สามารถแบบเอาคัตเตอร์มากรีดออกได้นะครับ แต่ว่าผมจะค้างไว้อย่างนั้นนะดูสวยดีนะครับ โอเค ส่วนตรงนี้นะครับ จะเป็นเหมือนแบบให้อารมณ์แบบ เหมือนในเกมอ่ะ เหมือนในเกม PUBG นะครับ แต่ว่ามันเล็กกว่านะครับ มันไม่ใช่แบบเดียวกันกับใน PUBG นะครับ มันเป็นอีกคนละแบบกันเอ้แต่ว่ามันมันเหมือนไหมมันเหมือนนะครับ คล้ายๆ แต่ว่าไม่ใช่อันตัวเดียวกันแน่นอนนะครับ จริงๆ ถามว่าผมจะซื้อตัวนั้นได้ไหมซื้อได้ครับ แต่ว่ามันใหญ่นะครับผมเนี่ยได้ โอเค ผมชอบทรงประมาณนี้นะครับ มันมีเอ่อตรงนี้นะครับ ใส่พงใส่เพาชได้นะครับ ถ้าคนชอบนะครับ ก็ส่วนตัวผมก็ชอบนี้นะ ก็เผื่อเอาไปใส่อะไรเพิ่มนะครับ แล้วก็สายหิ้วนะครับ อาจจะเล็กนึงนะสำหรับผมมันเหมือนแบบเด็กกระโปรงอะ <laughs> เหมือนเด็กกระโปรงนะครับเลเวลหนึ่งนะครับ อืมแล้วก็มีอะไรอีกนะครับ โอเคคร่าวๆนะครับ มีซิปสองอันมีเอ่อเอ่อเขาเรียกว่าอะไรครับ คลิปนะครับหนีบ เป็นตัวล็อกนะครับ ก็สวยดีนะครับ เป็นแบบผมว่า material นี่โคตรดีนะครับ บอกเลยครับยี่สิบดอลลาร์นะครับ เอ้ยไม่ใช่ดิสามสิบดอลลาร์พูดผิดนะครับ จริง ๆ มันสิบดอลลาร์แต่ว่าเสียค่าส่งยี่สิบผมก็คิดมาแล้วกันสามสิบดอลลาร์นะครับสำหรับไอ้เฮียนี่นะครับ ซื้อใน eBay นะครับ เพราะว่าใน Amazon ไม่มีนะครับไอ้ตัวนี้ซื้อใน eBay คร่าวๆก็กระเป๋าก็ประมาณนี้นะครับ มีผ้าตรงนี้นิดหน่อยนะครับ ซึ่งมันเป็นแบบ material แบบให้อารมณ์เหมือนเป็นหนัง แต่ว่าไม่ใช่หนังนะครับ เป็นผ้า ถามว่าเปื้อนง่ายไหมผมว่าง่ายว่ะก็อย่าไปเปื้อนดีกว่านะครับ สวยนะครับสวยค่อนข้างสวยแต่ว่าสีไม่ค่อยชอบอะแต่ว่าก็โอเคนะสีเขียว สีเขียว <laughs> มันสีเขียวแบบสีเขียวเลยอะนะโอเคเอาเป็นว่าคลิปหน้า ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ คลิปหน้าถ้าถ้าอยากให้ดูผมรีวิวเลเวลสองด้วยนะครับ ก็คอมเมนต์นะครับ ถ้าอยากดูผมซื้อเลเวลสองมารีวิวนะครับ ถ้าเผื่อคนอยากดูนะครับ ผมก็จะไปหาซื้อมานะครับ อันนี้ผมไปหามานะครับ ก็รู้สึกแม่งเท่ดีก็เลยซื้อมานะครับ ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ see you again yesterday นะครับ อย่าลืมไปร้อนในทุกคน